ขอบคุณคุณกมลวรรณค่ะ
ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นถือว่าเป็นกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญในการเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมหลายยุคหลายสมัยค่ะ ซึ่งกลุ่มนิสิตนักศึกษาจากหลายสถาบันได้ร่วมกันแสดงจุดยืนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในป่าแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งพวกเขามองว่าคนในสังคมนั้นควรจะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และหากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆต่อทรัพยากรก็น่าจะมีผลกับการที่พวกเขาได้มีส่วนร่วมนะคะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ
อุตสาวัน อุปโคต นิสิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามเรื่องราวของเขื่อนแม่วงอย่างใกล้ชิด ครั้งนี้เธอเป็นกำลังสำคัญในการจัดเสวนาเกษตรตะโกนสอง ตอนจากป่าแม่วงสู่ทุ่งบางเขน โดยให้ข้อมูลความรู้เรื่องการทำ อี เอช ไอ เอ ที่เขื่อนแม่วง และนำเรื่องเล่าระหว่างการเดินทางของกลุ่มนักอนุรักษ์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนให้กับกลุ่มคนที่สนใจ เธอมองว่า อี เอช ไอ เอ ฉบับนี้อาจมีผลกระทบต่อชีวิตสัตว์ป่าและความอุดมสมบูรณ์ของป่าแม่วง เธอจึงต้องออกมาร่วมเดินเท้าเพื่อแสดงจุดยืนในครั้งนี้
คิดว่าการเดินมันน่าจะทำให้เขาเห็นว่า เรายังให้ความสำคัญกับผืนป่าตรงนี้ค่ะ อยากให้เขาเห็นว่าเออคนคนหนึงแบบยอมเดินตั้งไกลเพื่ออะไรแบบทั้งที่ไม่ใช่เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากให้เขารับรู้ว่าแบบเรายอมแบบเราไม่รู้จะทำทางไหนแล้วอ่ะใช้สมองมันทำให้เขาไม่เห็นก็ใช้เท้าแล้วกันค่ะ เขาจะได้เห็นบ้างว่าเราให้ความสำคัญกับป่าผืนนี้มากแค่ไหนค่ะ
ก็ดีใจครับ เห็นว่า เรา ไม่ได้แบบว่าสนใจมีคนที่ห่วงใยเรื่องสิ่งแวดล้อม เหมือนเหมือนเราเนี่ยมากมาย อยากจะฝากชื่นชม เพราะว่ามาเนี่ย เห็นน้องๆหลายคนน้องๆหลาย ๆ คนในหลาย ๆ ชมรมอนุรักษ์เนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ให้เราต้องมาเดิน เพราะรู้จักกับน้องๆมานานแล้วและเห็นอุดมการณ์ของพวกเขาผมว่ามันมันเป็นอุดมการณ์ที่บริสุทธิ์นะ
เมื่อขบวนเดินเท้าเคลื่อนเข้าในตัวเมืองมากขึ้น ได้กระตุ้นความสงสัยของประชาชนทั่วไป ซึ่งต่างตั้งคำถามว่าเดินเท้าเพื่ออะไร รวมถึงให้กำลังใจไม่ขาดสาย
ถ้าเราสื่อสารเขาให้ถูกนะอย่างผมก็เดินไปสื่อสารไปอยู่ตลอดทั้งวันนะครับ ก็ เขาก็เขาก็ตอบสนองมานะครับ คือ ไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย ผมเชื่อว่ามันเป็นกระแทก กระแทกจิตวิญญาณกระแทกจิตใจคนได้เยอะอะครับเขามาอยู่แล้ว ผมไม่เคยสิ้นหวังหรอกครับ เอ่อสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นการเปิดโอกาสให้คนได้เข้ามาร่วม คือถ้าเราไม่ทำเนี่ย โอกาสมันก็ปิดนะฮะพอเรามาทำปุ๊บมันโอกาสมันก็เปิด นะฮะเปิดให้คนได้ได้เข้ามามีแล้วคราวนี้คนก็จะเปิดความคิดว่าทำอะไรกันได้ต่อไป
พลังของนิสิตนักศึกษาที่มาแสดงออกร่วมกัน ทำให้เห็นว่ายังมีคนมุ่งมั่นสืบทอดเจตนาที่จะรักษาธรรมชาติเอาไว้ และวันนี้พวกเขาได้ปฏิบัติให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว นักข่าวพลเมือง กรุงเทพมหานคร รายงาน